สวัสดีครับพี่ๆ วันนี้เด็กสแกนหุ้นจะพามาสแกนหุ้นชื่อ CPW เรามาเริ่มกันเลยนะครับ
CPW ทำอะไรครับ
ทำขายเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ของ Apple ครับ พวกอุปกรณ์ต่างๆของ
ครับ
Apple ครับ
แล้ววันนี้ทำไมถึงสนใจ CPW ครับ
เพราะว่าคาดว่าวันที่ 14 น่าจะมีการเปิดตัวผลิตภัณฑ์ใหม่ๆครับ
ผลิตภัณฑ์อะไรครับ
น่าจะทั้ง iPhone แล้วก็ Apple Watch ครับ
อืม ครับ
เดี๋ยวเรามาดูกันที่ MACD กันก่อนนะครับ MACD ตอนนี้อยู่เหนือศูนย์ครับ ยังเป็นราคาแบบยังราคายังขึ้นไปต่อได้ครับ ประกอบกับที่เส้น 200 วัน อันราคาหุ้นอยู่เหนือเส้น 200 วันด้วยครับ
ครับ
แล้วเรามาดูกันที่ RSI กันต่อนะครับ RSI ก็ยังไม่ overbought นะครับ ราคาหุ้นก็ยังสามารถไปต่อได้ครับ
อืม คือหุ้นตัวนี้เกี่ยวข้องกับผลิตภัณฑ์ของ Apple
ใช่ครับ
อืม แล้วพอ Apple ออกผลิตภัณฑ์ใหม่ มันก็ได้รับผลดีกับหุ้นตัวนี้ไปด้วยเหรอครับ
ใช่ครับ เพราะว่าเขาเป็นแบบตัวแทนจำหน่ายครับ
อืมครับ
ลองศึกษาเพิ่มเติมกันนะครับ สำหรับวันนี้เด็กสแกนหุ้นขอจบการส่องเพียงเท่านี้ ขอให้พี่ๆโชคดีในการลงทุนนะครับ แล้วพบกับเด็กสแกนหุ้นใหม่นะครับ สวัสดีครับ